True ห้าจี ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปมีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าชั้นนำคุณมะเป้งพงศิลาคำมาก ก็ตั้งสันทรายซิสโก้ โดยเริ่มขยายจากการทำชีสสด หรือฮาลูมิชีสในครัวหลังบ้าน ขยับมาเป็นการเปิดพื้นที่ Co-Commercial Kitchen ซึ่งเป็นเหมือนครัวกลาง ให้ผู้ผลิตวัตถุดิบด้านอาหารในท้องถิ่น ได้เข้ามาใช้พื้นที่เพื่อแปรรูปอาหารร่วมกัน สร้างเป็นวิสาหกิจชุมชนสันทราย หวังผลักดันให้การสร้างอาหารปลอดภัยเกิดขึ้น ในท้องถิ่นโดยคนท้องถิ่นจริงๆ เรามาพูดคุยกับเขาถึงเรื่องราวน่าสนใจนี้กันต่อครับ คุณมะเป้งแบ่งเวลามาทำชีสสดหรือฮาลูมิชีสเดือนหนึ่งกี่ครั้งครับ และขยายจากการทำชีสสดในครัวหลังบ้าน มาเป็นการเปิดพื้นที่ครัวกลางจนสำเร็จได้อย่างไร
ตอนนี้ทำเดือนละสี่ครั้งครับ เดือนละสี่วัน คือก่อนหน้านี้นะครับทำส่งร้านอาหารอย่างเดียวครับ แล้วก็พอมันมีเรื่องโควิดเนาะ คนที่เป็นร้านอาหารนะก็ลำบากมาก แล้วผมก็ไม่รู้ว่าโลกนี้มันจะมันจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน แล้วเราก็ไม่รู้ว่า business ร้านอาหารการนั่งกินที่ร้านเนี่ย มันจะกลับมาได้ไหม แต่คนต้องกินทุกวัน <laughs> เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราต้อง shift ตัวเองละว่าแต่ก่อนเราขาย บี ทู บี เนาะต่อไปนี้เราจะขาย บี ทู ซี เราขายให้ผู้บริโภค แต่ก่อนเราขาย บี ทู บี คนที่ซื้อเป็นคนที่รู้จักเรา เขารู้จักอยู่แล้วว่าเราเป็นยังไงเราทำยังไง เขาไม่ต้องมา visit สถานที่ไม่ต้องอะไรเลย เขาซื้อด้วยความเชื่อใจ แต่ว่าตอนนี้เราขายใครที่เขาก็ไม่รู้จักเราเหมือนกัน มันต้องทำให้มันดีสะอาดทุกอย่าง เราก็เลยต้องปรับตัวเองแล้วก็ปรับสถานที่ที่สามารถได้ได้มาตรฐานของอย.อย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็ทำมันแค่อาทิตย์ละสี่วัน แล้วผมก็ตั้งใจทำแค่เนี้ย เหลือวันอีกตั้งเยอะ แล้วผมก็มองไปอย่างเงี้ย ก็จะมีเพื่อนๆที่แบบใช้วัตถุดิบดีๆทำอะไรออกมาให้มันดี ก็ต้องปรับตัวเองเหมือนกัน ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นอ่ะ เราก็ทำเป็น sharing commercial kitchen นะทำแล้วเรามี community ดีๆอย่างเงี้ยครับ เราก็สมมุติคนที่ทำไส้กรอกอย่างเงี้ย ก็มาทำเดือนละสองวันหรือเดือนละวัน ก็เหมือนกับแบ่งกันทำอะไรเงี้ยครับ สิ่งที่ผมวางไว้ก็คือ ผมเรียกมันว่าเป็น slow food processor ครับ คือคนที่แบบอินกับไม่ว่า product อะไรก็ตามที่เขาอินนะครับ แล้วก็เขาทำมันมีแยมอย่างเงี้ยครับ เป็นทำไส้กรอกอีสาน เป็นคนชอบไส้กรอกอีสานทำไส้กรอกอีสาน ทุกอย่าง ingredient list มานี่แบบอินทรีย์หมดเลย ยกเว้นหมู มันก็มีข้อจำกัดว่าทำไม่ได้แต่ว่าผมก็เชื่อว่าสมมุติเราทำอย่างเงี้ยแล้วมีคนที่ทำแล้วต้องใช้หมูเยอะๆ การที่มันมีหมู ที่มันเป็นอินทรีย์อยู่ใน ingredient เขาวันหนึ่งมันต้องทำได้ครับถ้าวันหนึ่งที่ community เนี้ยมันแข็งแรงแล้วก็มันโตผมก็รู้สึกว่าเราอาจจะมีเขียงหมูออร์แกนิกที่แบบคุณไปเมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
คิดว่าชุมชนเล็กๆนี้จะสามารถขับเคลื่อนหรือสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับโลกหรือสังคมที่เราอยู่ได้อย่างไร
มันก็เป็นการ พิสูจน์ทฤษฎีนะครับตอนนี้ผมมีทฤษฎีว่า small farm ถ้ามี small food processor เป็นสิ่งที่เหมาะสมกัน ผมเชื่อว่ามันจะมันจะได้ฟาร์มเล็กๆเหล่านี้ได้จริงๆสำหรับผมอ่ะ ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนเราอ่ะทำได้ทุกอย่างแต่อาจจะทำให้ดีไม่ได้ทุกอย่างแต่การที่แบบว่ามีคนทำ part นี้ดีแล้วเดินไปกับคนที่ทำ part ก่อนหน้าผมคิดว่ามันน่าจะมันน่าจะได้ผลมากกว่าคนที่แบบเหมือนกับว่าจะ เป็นจุดแต่ละจุดที่เชื่อมมาเหมือนถ้ามันเดินไปในทิศทางได้ทิศทางเดียวกันได้อย่างเงี้ยผมว่ามันมีประสิทธิภาพมากกว่า อย่างผมเนี้ยให้ผมไป ลงทุนเลี้ยงฟาร์มวัวด้วยทำด้วยผมบอกว่ามันเหนื่อยเกินที่ผมจะทำแต่การที่แบบว่าสมมติผมทำอย่างเงี้ยแล้วผม สมมติฟาร์มวัวเนี้ยแบบเลี้ยงวัวแบบอย่างดีเลยผม pooling วัตถุดิบเขาเข้ามาผมก็ทำส่งออกมันก็ได้ทั้งห่วงโซ่อย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ว่าผมครอบครองมันไว้คนเดียว
สุดท้ายคำว่าคนเปลี่ยนโลกหมายถึงอะไรครับ
แล้วผมว่าเรื่องเรื่องใหญ่ๆอะครับจริงๆมันเริ่มต้นจากคนตัวเล็กๆที่ลงมือทำมากกว่าครับเหมือนกับว่าผมก็มีมุมมองว่าผม ผมอยากเห็น community หรืออยากเห็นชุมชนที่มีอะไรลักษณะแบบนี้ สิ่งที่ผมเปลี่ยนโลกได้ก็คือผมก็แค่ลงมือทำ จริงแก้วมันก็มี อ่าแก้วใสนะครับ สีเขียวสีเขียวคิดว่ามันเป็นอะไร <laughs> สีเขียวเป็นน้ำแร่ผมกินน้ำแร่สีเขียว ขาวก็เป็นพวก เครื่องดื่มเกลือแร่อย่างเงี้ยครับสำหรับผมนะแล้วก็มี อันนี้ก็เยอะหน่อยสีสี amber เยอะหน่อย แล้วก็อันที่อันส่วนตัวอันที่ผมชอบที่สุดคืออลูมิเนียมครับเพราะผมว่ามันมันไม่เปลืองที่ดิ
กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ในรายการ คนเปลี่ยนโลก ออกอากาศทุกวันจันทร์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางททบห้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ